เสียงอ่านพระไตรปิฎกฉบับมหามกุฏราชวิทยาลัยชุด เก้าสิบเอ็ด เล่ม พิมพ์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เล่มที่ สี่สิบแปด หน้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ จัณฑาลิวิมาน ว่าด้วยจัณฑาลิวิมาน พระมหาโมคคัลลานะเถระได้กล่าวคาถาสองคาถาว่าดูก่อนนางจันทาลี ท่านจงถวายอภิวาทพระบาทยุคนของพระโคดมผู้มีพระเกียรติยศ พระผู้เป็นพระพุทธเจ้าองค์ที่เจ็ดประทับยืนอยู่เพื่อทรงอนุเคราะห์ท่านคนเดียว ท่านจงทำใจให้เลื่อมใสยิ่งในพระพุทธเจ้า ผู้เป็นพระอรหันต์ผู้คงที่ แล้วจงประคองอัญชลีถวายอภิวาทโดยเร็วเถิด ชีวิตของท่านยังน้อยเต็มทีเพื่อจะแสดงประวัติของนางจันทาลีนั้นโดยตลอด พระสังคีติกาจารย์จึงกล่าวคาถาสองคาถานี้ว่า หญิงจันทาลีผู้นี้อันพระมหาเถระผู้มีตนอันอบรมแล้ว ดำรงไว้ซึ่งสรีระอันที่สุดตักเตือนแล้ว จึงถวายบังคมพระบาทยุคนของพระโคดม ผู้มีพระเกียรติยศแม่โคได้ขวิดนางในขณะที่กำลังยืนประคองอัญชลีนมัสการพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ส่องแสงสว่างในโลกมืด เพื่อประกาศเรื่องเป็นไปของตน เทพธิดาจึงกล่าวว่า ข้าแต่ท่านวีระบุรุษผู้มีอานุภาพมาก ดิฉันถึงแล้วซึ่งเทวฤทธิ์เข้ามาหาท่านผู้สิ้นอาสวะปราศจากกิเลสธุลี เป็นผู้ไม่หวั่นไหว นั่งเร้นอยู่ผู้เดียวในป่าขอไหว้ท่านผู้นั้นเจ้าค่ะ พระมหาโมคคัลลานะเถระจึงกล่าวกับนางนั้นว่า ดูก่อนเทพธิดาผู้สวยงาม ท่านเป็นใคร มีรัศมีดังทองงามรุ่งโรจน์ มีเกียรติยศมาก งามตระการมิใช่น้อย แวดล้อมด้วยหมู่อัปสร พากันลงมาจากวิมาน จึงไหว้อาตมา เทพธิดานั้นถูกพระมหาเถระถามอย่างนี้จึงกล่าวคาถาสี่คาถาว่า ท่านเจ้าขา ครั้งเกิดเป็นมนุษย์อยู่ในมนุษยโลก ดิฉันเป็นหญิงจันทาน ถูกท่านผู้เป็นวีระบุรุษส่งไปเพื่อถวายบังคมพระบาทของพระพุทธเจ้า ดิฉันได้ถวายบังคมพระบาทยุคนของพระโคดมผู้เป็นพระอรหันต์ มีพระเกียรติยศอันงามครั้นได้ถวายบังคมพระบาทยุคนแล้ว จุติจากกำเนิดหญิงจันทาน ก็เข้าถึงวิมานอันจำเริญโดยประการทั้งปวง ในเทวอุทยานมีนามว่า นันทนวัน เทพอัปสรประมาณพันหนึ่ง พากันมายืนห้อมล้อมดิฉัน ดิฉันเป็นผู้ประเสริฐเลิศกว่าเทพอัปสรนั้นโดยรัศมี เกียรติยศ และอายุ ดิฉันได้กระทำกัลยาณธรรมไว้มากมีสติสัมปชัญญะ ท่านเจ้าข้า ดิฉันมาในโลกครั้งนี้ก็เพื่อถวายนมัสการท่านผู้เป็นนักปราชญ์ผู้ประกอบด้วยความกรุณาเจ้าค่ะเทพธิดานั้นครั้นกล่าวถ้อยคำนี้แล้วเป็นผู้ประกอบด้วยความกตัญญูกตเวทีไหว้เท้าทั้งสองของพระมหาโมคคัลลานะเถระองค์อรหันต์แล้วก็อันตรธานไปณที่นั้นนั่นเองจบจัณฑาลิวิมานอรรถกถาจัณฑาลิวิมานจัณฑาลิวิมานมีคาถาว่าจันทาลิวันทะปาทานิดังนี้เป็นต้นจัณฑาลิวิมานนั้นเกิดขึ้นอย่างไร พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณกรุงราชคฤห์ในเวลาใกล้รุ่งทรงเข้ามหากรุณาสมาบัติที่พระพุทธเจ้าปฏิบัติกันมาแล้วเมื่อทรงออกแล้วตรวจดูโลกอยู่ได้ทรงเห็นหญิงจัณฑาลแก่คนหนึ่งซึ่งอยู่ในจันทาลิคามในนครนั้นนั่นเองสิ้นอายุก็กรรมของนางที่นำไปนรกปรากฏชัดแล้วพระองค์ทรงมีพระทัยอันพระมหากรุณาให้ขมักเขม้นแล้วทรงดำริว่าเราให้นางทำกรรมอันนำไปสู่สวรรค์จักห้ามการเกิดในนรกของนางด้วยกรรมนั้นให้ดำรงอยู่บนสวรรค์จึงเสด็จเข้าไปบิณฑบาตยังกรุงราชคฤห์พร้อมด้วยภิกษุหมู่ใหญ่ก็สมัยนั้นหญิงจันทาลีนั้นถือไม้ออกจากนครพบพระผู้มีพระภาคเจ้ากำลังเสด็จมาได้ยืนประจันหน้ากันแล้วแม้พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับยืนอยู่ตรงหน้าเหมือนห้ามนางมิให้ไป ครั้งนั้นท่านพระมหาโมคคัลลานะรู้พระทัยของพระศาสดาและความหมดอายุของหญิงนั้นแล้วเมื่อจะให้นางถวายบังคมพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้กล่าวคาถาสองคาถาว่าดูก่อนแม่จันทานท่านจงถวายบังคมพระบาทยุคนของพระโคดมผู้มีพระเกียรติยศเถิดพระโคดมผู้เป็นพระพุทธเจ้าองค์ที่เจ็ดประทับยืนเพื่ออนุเคราะห์ท่านคนเดียวท่านจงทำจิตให้เลื่อมใสยิ่งในพระองค์ผู้เป็นพระอรหันต์ผู้คงที่แล้วจงรีบประคองอัญชลีถวายบังคมเถิดชีวิตของท่านน้อยเต็มทีบรรดาบทเหล่านั้นด้วยบทว่าจันทาลิพระเถระเรียกนางที่มีชื่อมาแต่กำเนิดบทว่าวันทะได้แก่จงถวายบังคมบทว่าปาทานิได้แก่จรณะคือพระบาทอันเป็นสรณะของโลกพร้อมด้วยเทวโลกบาทคาถาว่าตเมวะอนุกัมปายะได้แก่เพื่ออนุเคราะห์ท่านเท่านั้นอธิบายว่าเพื่อป้องกันการเกิดในอบายมาให้บังเกิดในสวรรค์บทว่าอัฏฐาสิได้แก่ประทับยืนไม่เสด็จเข้าไปสู่พระนครบทว่าอิสิสัตตโม ความว่าพระองค์เป็นผู้สูงสุดคืออุกฤษกว่าฤาษีชาวโลกพระเสขะพระอเสขะพระปัจเจกพุทธเจ้าอีกอย่างหนึ่งชื่อว่าอิสิสัตตโมเพราะบรรดาพุทธฤาษีทั้งหลายมีพระวิปัสสีเป็นต้นเป็นฤาษีหมายถึงพระพุทธเจ้าพระองค์ที่เจ็ดบาทคาถาว่าอภิปสาเทหิมนังความว่าท่านจงทำจิตของท่านให้เลื่อมใสว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นผู้ตรัสรู้เองโดยชอบบทว่าอรหันตัมหิตาทิเนความว่าชื่อว่าพระอรหันต์เพราะกิเลสทั้งหลายห่างไกลเพราะกำจัดกิเลสเหล่านั้นซึ่งเป็นข้าศึกเพราะกำจัดกรรมแห่งสังสารจักรเพราะเป็นผู้ควรแก่ปัจจัยทั้งหลายและเพราะไม่มีความลับในการทำบาปชื่อว่าตาทิเพราะถึงความคงที่ในโลกธรรมมีอิทธารมเป็นต้นบาทคาถาว่าขิปปังปัญชลิกาวันทะความว่าท่านจงประคองอัญชลีแล้วจงถวายบังคมเร็วๆเถิดหากถามว่าเพราะเหตุไรตอบว่าเพราะชีวิตของท่านน้อยเต็มทีเพราะชีวิตของท่านจะต้องแตกเป็นสภาพในที่นี้จึงยังเหลือน้อยคือนิดหน่อยพระเถระเมื่อระบุพระคุณของพระผู้มีพระภาคเจ้าด้วยคาถาสองคาถาอย่างนี้อยู่ในอานุภาพของตนทำนางให้สลดใจด้วยการชี้ชัดว่านางหมดอายุประกอบนางไว้ในการถวายบังคมพระศาสดาก็นางได้ฟังคำนั้นแล้วเกิดสลดใจมีใจเลื่อมใสในพระศาสดาถวายบังคมด้วยเบญจางคประดิษฐ์ประคองอัญชลีนมัสการอยู่ได้ยืนมีจิตเป็นสมาธิด้วยปีติอันซ่านไปในพระพุทธคุณพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จเข้าไปพระนครพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์ด้วยทรงดำริว่าเท่านี้ก็พอจะให้นางเกิดในสวรรค์ได้ดังนี้ต่อมาแม่โคลูกอ่อนตัวหนึ่งหันวิ่งตรงไปจากที่นั้นเอาเขาขวิดนางจนเสียชีวิตท่านพระสังคีติกาจารย์เพื่อแสดงเรื่องนั้นทั้งหมดจึงได้กล่าวคาถาสองคาถาว่าหญิงจันทานผู้นี้อันพระมหาเถระผู้มีตนอันอบรมแล้วทำรงไว้ซึ่งสรีระอันสุดท้ายตักเตือนแล้วจึงถวายบังคมพระบาทยุคนของพระโคดมผู้มีพระเกียรติยศแม่โคได้ขวิดนางในขณะที่กำลังยืนประคองอัญชลีนมัสการพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ส่องแสงสว่างในโลกมืดดังนี้บรรดาบทเหล่านั้นบทว่า ปัญชลิง ทิตัง นมัสสมานัง สัมพุทธัง ความว่าเมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าแม้เสด็จไปแล้วนางก็ยังมีจิตเป็นสมาธิด้วยปีติมีพระพุทธคุณเป็นอารมณ์ยืนประคองอัญชลีเหมือนอยู่เฉพาะพระพักตร์บทว่าอันธการเรได้แก่ในโลกอันมืดด้วยความมืดคืออวิชชาและมืดด้วยกิเลสทั้งสิ้นบทว่าปภังการังคือผู้ทำแสงสว่างคือญาณะก็นางจุติจากนั้นไปบังเกิดในภพดาวดึงส์นางมีอัปสรแสนหนึ่งเป็นบริวารบาลีว่ามีอัปสรพันหนึ่งก็แลในทันใดนั่นเองนางมาพร้อมกับวิมานลงจากวิมานแล้วได้เข้าไปหาท่านพระมหาโมคคัลลานะถวายนมัสการเพื่อแสดงความข้อนั้นนางเทพธิดาได้กล่าวว่าข้าแต่ท่านวีระบุรุษผู้มีอานุภาพมากดิฉันบรรลุเทวฤทธิ์แล้วเข้ามาหาท่านผู้สิ้นอาสวะปราศจากกิเลสผู้ลีเป็นผู้ไม่หวั่นไหวนั่งเร้นอยู่ผู้เดียวในป่าขอไหว้ท่านเจ้าค่ะพระเถระได้ถามเทพธิดานั้นว่าดูก่อนเทพธิดาผู้สง่างามท่านเป็นใครมีรัศมีดังทองงามรุ่งโรจน์มีเกียรติยศมากงามตระการมิใช่น้อยแวดล้อมด้วยหมู่เทพอัปสรพากันลงมาจากวิมานจึงมาไหว้อาตมาบรรดาบทเหล่านั้นบทว่าชลิตาได้แก่รุ่งโรจน์โชติช่วงด้วยรัศมีแห่งสรีระผ้าและอาภรณ์เป็นต้นของตนบทว่ามหาสยาได้แก่มีบริวารมากบทว่าวิมานะโมรุยหะแปลว่าลงจากวิมานบทว่าอเนกจิตตาได้แก่ประกอบด้วยความงามหลากหลายบทว่าสุเพแปลว่าผู้มีคุณอันงามบทว่ามะมังแปลว่าอาตมาเทพธิดานั้นได้ถูกพระเถระถามอย่างนี้แล้วจึงกล่าวคาถาสี่คาถาอีกว่าท่านเจ้าขาดิฉันเป็นหญิงจันทานถูกท่านผู้เป็นวีระบุรุษส่งไปถวายบังคมพระบาทยุคนของพระโคดมผู้เป็นพระอรหันต์มีพระเกียรติยศครั้นได้ถวายบังคมพระบาทยุคนแล้วจุติจากกำเนิดหญิงจันทานไปเข้าถึงวิมานอันเพียบพร้อมด้วยสมบัติทั้งปวงในอุทยานนันทนวันเทพอัปสรพันหนึ่งพากันมายืนห้อมล้อมดิฉันเป็นผู้ประเสริฐเลิศกว่าเทพอัปสรเหล่านั้นโดยวรรณะเกียรติยศและอายุดิฉันได้กระทำกรรมอันงามมากมายมีสติสัมปชัญญะท่านเจ้าขา ดิฉันมามนุษยโลกครั้งนี้ก็เพื่อถวายนมัสการพระมุนีผู้มีกรุณาเจ้าค่ะบรรดาบทเหล่านั้นบทว่าเปสิตาความว่าหญิงจันทานถูกท่านผู้เป็นวีระบุรุษส่งไปเพื่อถวายนมัสการด้วยคำเป็นต้นว่าดูก่อนแม่จันทานท่านจงถวายบังคมพระบาทยุคนเถิดบุญที่สำเร็จด้วยการถวายบังคมนั้นถึงจะน้อยโดยชั่วขณะประเดี๋ยวก็จริงถึงกระนั้นก็ชื่อว่ามากเกินที่จะเปรียบได้เพราะมีเขตใหญ่หมายถึงเขตสัมปทาและมีผลใหญ่เพราะเหตุนั้นนางจึงได้กล่าวว่าปหูตกะตะกัลยาณาดังนี้อนึ่งนางหมายถึงความบริสุทธิ์ของปัญญาและสติในขณะความเป็นไปแห่งปีติมีพระพุทธคุณเป็นอารมณ์จึงได้กล่าวว่าสัมปชานาปฏิสตาดังนี้ท่านพระสังคีติกาจารย์ตั้งคาถาไว้อีกว่าเทพธิดาจันทาลีผู้กตัญญูกตเวทีครั้นกล่าวถ้อยคำนี้แล้วไหว้เท้าทั้งสองของท่านพระมหาโมคคัลลานะเถระองค์พระอรหันต์แล้วก็อันตรธานไปณที่นั้นนั่นเองแล บรรดาบทเหล่านั้นบทว่าจันทาลีท่านกล่าวว่าเคยเป็นหญิงจันทานคำใดเป็นการกล่าวเรียกกันติดปากในมนุษยโลกคำนี้ก็ปฏิบัติติดมาในเทวโลกเช่นกันคำที่เหลือมีนัยยะดังที่กล่าวมาแล้วส่วนท่านพระมหาโมคคัลลานะเถระกราบทูลเรื่องถวายพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทำข้อความนั้นให้เป็นอัตถุปปัตติเหตุเกิดเรื่องทรงแสดงธรรมะแก่บริษัทที่ประชุมกันพระธรรมเทศนานั้นได้เป็นประโยชน์แก่ประชาชนแลจบอรรถกถาจันทาลิวิมาน